สวัสดีค่ะ เรามาถัก ยางมัดผมอีกนะคะ เราจะถัก เราใช้ไหม พรมไหมพรมกำมะหยี่สีขาวนะคะ เราจะใช้ แล้วใช้ ยางรัดผมเส้นเล็กๆนะคะ เราใช้2เส้นควบนะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราใช้ ข้างละ2เส้นนะ แล้วก็ เข็มโครเชต์เบอร์5ค่ะ เราเริ่มถักกันเลยนะคะขั้นตอนแรก เราใช้ไหมพรมใช้ไหมพรม ใส่ลงไปในห่วงนะคะ ในยางของเราตรงกลางเลยนะคะตรงไหนคะกลาง เราก็จะผูกเขาไว้ก่อนนะคะเราใช้ยาง2เส้นนะ ผูกแบบนี้นะคะผูกไว้ แล้วเราก็มาถักเอาหัวเข็มลง ไปแบบนี้นะคะแล้วก็ถักขึ้นมา ถัก X ไปตลอดรอบเลยนะคะ ถัก X ไม่พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็รวบเข้ามาอย่างนี้นะคะลง แล้วก็รวบเข้ามาแบบนี้นะคะ ถักจนรอบเลยค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากได้3เส้นก็ได้นะคะยางนะคะถ้าจะให้แบบ แน่นๆหน่อยนะคะ แต่เอา2เส้นนี่แหละพอดีแล้วค่ะเพราะเขาจะยืดได้แบบ แต่ถ้าเรา ยืดเขาแล้วเขาห่างๆอย่างนี้นะคะออกห่างๆลักษณะนี้ เราก็ล่นเข้ามาค่ะล่นเข้าให้มาชิดๆแล้วเราก็ถักเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เรามาถักแบบง่ายๆกันนะคะง่ายๆเลย เราถัก X ลงไปตลอด ทั้งเส้นของเราในเส้นยางของเราเลยนะคะในรอบให้รอบเลยนะคะ พอเราถักรอบชนแล้วเราก็ เชื่อมให้เป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นทำลาย ยางรัดผมกันนะคะแบบ เป็นโซ่ขึ้นไปนะคะ เรามายืดดูนะคะ ถ้าเขาเป็นห่วงเป็นแบบนี้นะคะเราก็รูดเข้ามา รูดเขาเข้ามา ให้ชิดๆนะคะ เราจะไม่เห็นรอยที่เป็นช่องๆนะคะเราจะได้ไม่เห็น ยางรัดผมของเรานะคะเขาจะได้ทีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะ รูดเข้ามาให้ชิดกันเข้าไว้ เราก็ถักแบบนี้ไปเลยค่ะ เราก็มาเชื่อมต่อเขานะคะให้เป็นชิ้นเดียวกันนะ แล้วก็ลงที่เราจุดเริ่มต้นครั้งแรก ตรงนี้เดี๋ยวเราไปตัดออกได้ค่ะตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่ตัดออกเราก็เอาแอบเข้ามาในนี้ได้นะคะ แต่เราตัดออกดีกว่านะคะง่ายดี ไม่เกะกะ แล้วก็กรรไกรของเรานะคะกรรไกรที่เราใช้ก็เป็นแบบนี้นะคะ ใครจะมีกรรไกรแบบไหนก็ได้ค่ะตัดออกเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้เราก็ถักเขาขึ้นไปถักโซ่ขึ้นไป ถักเป็นแบบโซ่ขึ้นไป10ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าใครอยากได้ช่วงนี้ยาวๆก็ถักเพิ่มได้นะคะ เราก็ลงในช่องนี้นะคะ แต่ละห่วงช่องของเรามันมีเป็นห่วงช่องอยู่นะคะ เป็นห่วงช่องลักษณะนี้นะคะอย่างนี้นะ แล้วก็ลงไปนี้เลยค่ะ แล้วถักลงไป2ครั้ง 2 10นะคะตรงนี้เราถักโซ่กันไปให้ได้10นะ พอได้10แล้วเราก็ลงจุดเดิมค่ะช่องเดิมเราใส่ช่องละ2ครั้งนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปใหม่2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ลงมาช่องใหม่นะคะถัดไป แล้วก็ใส่ช่องละ2ครั้งช่องละ2ครั้งจนรอบเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครจะถักขึ้นไปเป็น15ก็ได้นะคะถ้าใครว่าช่วงห่วงตรงนี้เล็กเราก็ถักเพิ่มขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็ลงช่องใหม่ไปนะคะถ้าเราได้2แล้ว ถ้าได้สองอย่างนี้นะคะ ได้สองห่วงแบบนี้นะคะ ถ้าเราได้สองห่วงแบบนี้ เราก็เพิ่มไปช่องใหม่เลยนะคะ แล้วเราก็มาทำให้ได้สองเหมือนเดิมนะคะ สองนะคะ ใส่ช่องละสองครั้งนะคะ จนรอบค่ะ แต่อย่าลืมนะโซ่เราถัก10ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าใครคิดว่าเล็กสั้นไปก็ใส่ไปเลย11 12ถึง15ก็ได้ค่ะ จะยาวหน่อยนะคะ เราก็เพิ่มไปแล้ว แล้วก็ลงจุดใหม่นะคะ เริ่มจุดใหม่ อย่างนี้ค่ะ อันนี้ยาวนะคะ ถ้ายาวก็จะยาวเกินไป เราต้องถักให้พอดีพอดีนะคะ อย่าให้ยาวเกินไป เราก็อย่าช่วงอย่าให้ยาวขึ้นไปมากนะคะ เอาช่วงพอดีแบบดูว่าไม่ยาวมาก แล้วก็ลงที่จุดเดิมนะคะ แบบนี้ เราก็ถักไปแล้วเรามาดูกันนะคะ จนช่วงที่ว่าเราจะชนด้านนี้นะคะ ด้านที่เราเริ่มต้นครั้งแรกนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไปนะคะ หรือเราจะต่อยอดขายก็ได้ค่ะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักไป ไหมพรมเราไม่หมดนะคะ ไหมพรมเราอยู่เยอะนะ ไหมพรมเรา550กรัมนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ที่ยอดใหญ่ๆกว่านี้ก็75กรัมก็มีขายนะคะ อันนี้500กรัม ตอนนี้เราใช้ไปมั่งแล้วนะคะ เราใช้หลายคลิปแล้วนะคะ เราก็เหลือประมาณนี้ เราก็เอามาถักนะคะ เราก็มาถักลายนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าเราอยากจะได้ฟูๆมากกว่านี้เราก็ถักเพิ่มเข้าไปนะคะ แต่ละช่องเราใส่3ใส่4ใส่5ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ฟูหนาๆนะคะ อันนี้เราทำแบบไม่หนามาก เราใส่แค่สองช่อง ในช่องหนึ่งเราใส่สองห่วงนะคะ แต่ละช่องนะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามนะคะ